อยากได้บ้านนะครับใกล้นิคมฯเกตเวย์นะครับบ้านทรงนี้นะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก แนะนำที่รวยภิรมย์ GLORY ตรงนี้เลยนะครับ มีบ้านทั้ง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับจอดรถได้ 2 คันนะฮะจอดรถ 2 คันก็คือจอดกว้างๆแบบนี้ นะครับ รวยภิรมย์ GLORY ตรงนี้นะครับทำเลดีมากๆนะครับทำเลดีก็คือ1นะครับไม่ไกลจากถนนหลักนะครับก็คือตรงเนี้ยใกล้ๆนี่เองนะครับไม่ถึง100 เมตร นะครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับโล่งโปร่งสบายนะครับสาธารณูปโภคก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับน้ำไฟเป็นของส่วนภูมิภาคอยู่ในเขตอำเภอพนมสารคามนะครับประปาภูมิภาคพนมสารคามการไฟฟ้านะครับเป็นส่วนภูมิภาคของพนมสารคามการก่อสร้างนะครับเป็นการก่อสร้างที่นะครับมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับมีการตอกเสาเข็มด้วยนะลืมแจ้งไปของตัวบ้านด้วยโรงรถด้วยนะครับทุกขั้นตอนก็คือเป็นไปตามมาตรฐานของงานด้านวิศวกรรมนะครับทำเลดีแบบนี้สาธารณูปโภคดีแบบนี้การก่อสร้างดีแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับอยากได้บ้านดีๆนะรีบทักทายเข้ามาชมบ้านกันนัดมาชมบ้านกันนะครับมาพูดคุยนะครับโปรโมชั่นราคาของแถมกันที่ตรงนี้นะครับ